ข้าวกล้องทับทิมชุมแพขอนแก่นของเรานะคะ เป็นข้าวที่มีน้ำตาลต่ำมากค่ะ เหมาะสำหรับผู้เป็นโรคเบาหวานทานนะคะ แล้วตอนนี้นอกจากว่าจะทานเป็นข้าวแล้วอ่ะเรายังเอา ข้าวเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ อย่างเช่นเราทำเป็นผงบดเป็นชาชงดื่ม เป็นชงดื่มเป็นน้ำแบบนี้นะคะ หรือ เราทำเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ คัมบูชาเป็นน้ำหมัก เป็นสละไซเดอร์ค่ะ เป็นข้าวพองกาโนล่าข้าวพองสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ทานเล่นนะคะ เป็นขนมทานเล่นสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ขนมข้าวกล้องทับทิมชุมแพค่ะ บัวหิมะนุ่มอร่อยค่ะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเลยนะคะ ถ้าท่านต้องการจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ม็อกบิสขับจังหวัดขอนแก่นนะคะ เบอร์โทรจะขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ
ทับทิมชุมแพขอนแก่น